สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia เผยแพร่เมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน สัปดาห์นี้ มีการประกาศผลประกอบการจากภาคการเงินเทคโนโลยีสุขภาพและกลุ่มเทคโนโลยี การกล่าวสุนทรพจน์ของเจ้าหน้าที่จากธนาคารกลางสหรัฐหลายคน ข้อมูลยอดขายค้าปลีก การเริ่มต้นก่อสร้างที่อยู่อาศัยและวันหยุดของตลาดพันธบัตรในวันจันทร์ ประเด็นสำคัญ บริษัทการเงินชั้นนำและบริษัทเทคโนโลยีสุขภาพชั้นนำรายงานผลประกอบการดังนี้ Goldman Sachs Morgan Stanley Citigroup United Health Group Johnson Johnson และ Intuitive Surgical ขณะที่ไต้หวัน Semiconductor และ Netflix ก็จะประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกัน ข้อมูลยอดขายค้าปลีก การเริ่มต้นก่อสร้างที่อยู่อาศัย การขออนุญาตก่อสร้างและความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านจะถูกประกาศในสัปดาห์นี้เช่นกัน ส่วนตลาดพันธบัตรปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันโคลัมบัส ข้อมูลยอดขายค้าปลีกจะเผยให้เห็นว่าผู้บริโภคยังคงใช้จ่ายอยู่หรือไม่ ขณะที่ข้อมูลการเริ่มต้นก่อสร้างที่อยู่อาศัยการขออนุญาตก่อสร้าง และความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านจะช่วยให้เข้าใจถึงสถานะสุขภาพของตลาดที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากธนาคารกลางสหรัฐหลายคนที่มีกำหนดออกมาพูดในสัปดาห์นี้ รวมถึงคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ผู้ว่าการเฟดและแมรี่เดลีประธานธนาคารกลางสาขาซานฟรานซิสโก บริษัทการเงินชั้นนำบริษัทด้านเทคโนโลยี และการดูแลสุขภาพเป็นจุดเด่นของปฏิทินรายงานผลประกอบการไตรมาสในสัปดาห์นี้ นักลงทุนจะต้องจับตารายงานผลประกอบการหลายฉบับในสัปดาห์นี้ โดยบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีการเงิน และการดูแลสุขภาพรายใหญ่ต่างเตรียมประกาศผลประกอบการรายไตรมาส ธนาคารขนาดใหญ่และบริษัทการเงินเป็นจุดเด่นของสัปดาห์นี้ เริ่มตั้งแต่วันอังคารกับการประกาศผลประกอบการของ Goldman Sachs ซึ่งคาดว่าจะรักษาความแข็งแกร่งจากธุรกิจวาณิชธนกิจ หลังจากที่รายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสก่อน วันพุธ Morgan Stanley จะรายงานผลประกอบการโดยบริษัทสามารถฟื้นตัวจากความอ่อนแอในธุรกิจบริหารความมั่งคั่ง และรายงานผลที่ดีกว่าที่คาดไว้ Citigroup พี เอ็น ซี Financial Services และ State Street จะรายงานผลประกอบการในวันอังคารเช่นกันส่วน Discover Financial Services และ ยู เอส Bancorp จะรายงานในวันพุธขณะที่ Blackstone Huntington Bankshares และ Truist Financial จะรายงานในวันพฤหัสบดีส่วน Fifth Third Bancorp จะรายงานผลในวันศุกร์ รายงานผลประกอบการในวันอังคารจาก United Health Group จะชี้ให้เห็นว่าบริษัทประกันสุขภาพสามารถผลักดันรายได้เพิ่มขึ้นจากแผนก Optum ได้หรือไม่ รายงานในวันอังคาร ของ Johnson and Johnson จะตามมาหลังจากไตรมาสที่ สอง ที่น่าผิดหวังเนื่องจากค่าใช้จ่ายครั้งเดียวทำให้บริษัทไม่สามารถทำกำไรได้ตามที่คาดการไว้ผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์แอบบอตแลบจะรายงานผลประกอบการในวันพุธขณะที่ Intuitive Surgical จะรายงานในวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดียังเป็นวันสำคัญสำหรับบริษัทเทคโนโลยีเช่นกันโดยรายงานผลประกอบการของไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์จะออกมาหลังจากที่ยอดขายในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นักลงทุนยังจะจับตาดูการเติบโตของจำนวนสมาชิกและรายได้ของ Netflix อย่างใกล้ชิดอีกด้วย รายงานข้อมูลค้าปลีกและข้อมูลที่อยู่อาศัยจะถูกเปิดเผยในสัปดาห์นี้ นักวิเคราะห์ตลาดจะจับตาดูถ้อยแถลงของตัวแทนเฟดและข้อมูลทางเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ เจ้าหน้าที่เฟดหลายคนจะออกมากล่าวถ้อยแถลง โดยเริ่มจากคำแถลงของคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ผู้ว่าการเฟดในวันจันทร์ส่วนในวันอังคารแมรี่เดลี ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโก และเอเดรียนา คูเกลอร์ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐจะออกมากล่าวถ้อยแถลงเช่นกัน รายงานยอดขายปลีกของสหรัฐในวันพฤหัสบดีจะชี้ให้เห็นว่าผู้บริโภคยังคงใช้จ่ายอย่างแข็งแกร่งหรือไม่ ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับนักเศรษฐศาสตร์มาโดยตลอด นอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีดัชนีความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านจะถูกประกาศออกมา โดยความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านเริ่มเพิ่มขึ้น เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยจำนองลดลง ส่วนในวันศุกร์ข้อมูลเกี่ยวกับการเริ่มสร้างบ้านและใบอนุญาตก่อสร้างจะชี้ให้เห็นว่าการก่อสร้างบ้านใหม่ยังคงเติบโตต่อไปหรือไม่ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ